คือถ้าฉีดอะมันจะเร็วขึ้น ฉีดมันจะเร็ว แล้วมันจะ คือมันกอใหญ่แล้วทีนี้เวลาออกรวงมันจะเสมอเลย
จ้ะ
แล้วทาง
นี่เขามาลักเปิดน้ำหนูทิ้งด้วย มันก็เลย เป็นอย่างเงี้ย เพราะเราทำที่หลังเขาไงคะเพราะได้นาที่หลังเขา
อืม
จ้ะแต่ก็ภูมิใจนะพี่เพราะว่าโอ้โห น่าจะเหลือกินอยู่อะค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็ประมาณสมาชิกห้าคนไงคะ
อืม
จ้ะ
เป็นไงเชื่อหรือยังทีนี้
เชื่อค่ะพี่ <laughs> ชอบตรงที่แตกกอเยอะพี่พอหว่านไปแล้วเนี่ยข้าวเขาจะแบบเหมือนรากเขาหาอาหารได้เยอะไงคะ
อืม
แล้วเนี่ยอย่างข้างในเนี่ยค่ะพี่
กอใหญ่เนาะ
เนี่ยค่ะพี่เนี่ยหนึ่งเม็ดนะจะได้ขนาดนี้ค่ะพี่โอ้โหเนี่ยเต็มกำเรากำมือเราเลยเนี่ย
อืม อืม อืม
เพราะว่าทำข้าวมาเคยทำนาดำก็ยังได้กอน้อยกันนี้ค่ะ
อืม
เลยว่าแฟนหนูเอามาหว่าน เพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยว่างเนาะเขาก็หว่านตอนที่แตกกอ
ปุ๋ยลูกเดียวครับ ลูกเดียวยี่ห้าโลตั้งแต่นู่นมาเนี่ย
ตอนที่ว่าข้าวเริ่มแตกกอเลยค่ะ คือตรงเนี้ยค่ะพี่ เนี่ยค่ะ มันคือกำใหญ่มากเลยค่ะพี่ ถ้ายิ่งเป็นดิน
น่าจะเอาผู้ช่วยมาดูนะ
เหนียวเหนียวหน่อยเนาะมันน่าจะใหญ่กว่านี้ค่ะ
ผู้ช่วยที่เราไปด้วยนะ
รวงเขาก็โอเคค่ะ รวงใหญ่ ขนาดพี่เจ้าของนาเองยังว่าดูดีนะคะ เนี่ยปีเนี้ย
แต่แกก็บอกแกใช้นะ แกใช้ยอมใช้อยู่อ่ะ แต่ยอมใช้ก็ยังหลอยไปใส่อีกอ่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ เย็นๆอย่างนี้นะครับก็มาอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่จะ ถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ ข้อมูลนะครับของรวงข้าวดาวเกษตรนะครับ วันนี้ พี่ยุทธครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็ เกษตรกรชื่ออะไรครับพี่ยุทธครับ
เอ่อชื่อศรีวรางครับ
อยู่แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ชื่อศรีวรางหวานชอบนะคะ
ครับ
ค่ะทำนาหนึ่งไร่ค่ะ
ครับ
ใช้ รวงข้าวดาวเกษตรนะคะหนึ่งถุงปุ๋ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
หมายถึงว่า เวลาพี่เตรียมเรียนเสร็จปุ๊บก็ใช้ตัวนี้รองพื้น
อ๋อ
หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราใช้ตอนที่ข้าวแตกกอค่ะ
อ๋อตอนแตกกอไม่ได้รองพื้นด้วย
ค่ะ ไม่ได้ลองค่ะ
ไม่ได้รองพื้นครับ
นะครับไม่ได้รองพื้นด้วยแล้วก็มาใส่ช่วงแตกกอ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับใส่กี่กระสอบครับ
กระสอบเดียวค่ะ
กระสอบเดียวครับ
กระสอบเดียวหนึ่งไร่
ครับ
ค่ะ
อะไรมันจะขนาดนั้นพี่ ยี่สิบห้ากิโลเลยนะครับ
ครับ
ใส่หนึ่งไร่
ค่ะ ค่ะ
ครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
โอ้ท่านผู้ชม
ยาฉีดไหมยาได้ฉีดไหม
ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดครับ
ไม่ได้
ไม่
ค่ะ
ฉีดเลย
ได้ฉีดด้วย
ครับ
ค่ะ
มีแมงกวนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ครับ
ค่ะ
โอ้โห ทำไมประหยัดขนาดนี้
จริงๆแล้วกะทิ้งมันเลยใช่ไหม
ก็
เออ
คือ
ทำ
ก็ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
ทิ้งอ่ะ
เลยครับ
ครับ
นะคะคือว่าเรา
ลักษณะทำทิ้งหรือเปล่า
เรากักน้ำเสร็จแล้วแล้วก็หว่าน
ฮะ
อ๋อ
ปุ๋ยเลยค่ะ
โอ
ครับครับ
้
แล้วก็มาดูอีกทีแล้วข้าวนี้แตกกอใหญ่มากเลยค่ะ
อืม โอ้แต่เขาใหญ่มากเลย
พอ ออกรวงแล้วค่ะ
ครับเป็นข้าวพันธุ์อะไรครับ
พี่โลกสองค่ะ
พี่โลกสอง
ค่ะ
ปกติแล้วผมจะไม่เห็นรวงมันยาวขนาดนี้นะ หนักด้วยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ดูอย่างนี้ครับ ถ้าข้าวมันจะหนักนี่นะครับ มันจะหนักตั้งแต่นี้ขึ้นมานี่เลย
ค่ะ
นะครับ คือมันจะไม่ชี้ แต่ถ้าปกติถ้าเรามองไปปุ๊บ มันจะลงข้างครึ่งเดียว
ค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งเรามองไปปุ๊บมันจะชี้หมดเลย
จ้ะ
เขาเรียกว่าข้าวดาวกระจาย
อ๋อ
ครับ แต่อันนี้เขาเรียกว่าข้าวกอด
ครับ
นะครับ
ข้าวข้าวข้าวเป็นรวง
น้ำอ่าน้ำหนักมันจะดี
น้ำหนักดี
ครับ อย่างนี้น้ำหนักดีเลย
ข้าวเต็มรวง
คือเรารู้เลยครับเนี่ย เอามืออย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ น้ำหนักมันจะดี
ค่ะ
นะครับ ปกติหนึ่งไร่เนี่ยพี่ที่ผ่านมา
ค่ะ
ได้เท่าไหร่ครับหนึ่งไร่ประมาณเท่าไหร่
อ๋อ
ได้เจ็ดลูก
เจ็ด
เจ็ดลูก
ครับ
กระสอบป่าน
เจ็ด
เจ็ดกระสอบปานครับ
ค่ะ
แปดเจ็ดห้าสิบหก
กระสอบปานใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
สอบป่านก็ประมาณแปดถังแปดเจ็ดห้าสิบหกประมาณห้าสิบกว่าถัง
แปด ห้าสิบหก ห้าสิบกว่าถัง
ค่ะ
ครับ
ครับ แต่อย่างนี้สภาพที่เราเห็นนะครับ คิดว่าดีกว่าเดิมไหมปีนี้
ดีค่ะดีมากเลยค่ะ
ดีมากกว่าเดิมเลยเหรอครับ
ค่ะ ก็เลยคือระหว่างพราวนะคะแล้วข้าวแตกกอเหมือนนาดำเลยค่ะคือภูมิใจตรงนี้นะคะที่ใช้
ครับ โอ้แต่ก็เหมือนกัน โอ้ครับครับ แล้วใช้พันธุ์ข้าวเท่าไหร่ครับหนึ่งไร่
หนึ่งไร่ใช้ไปหกถัง
หกถัง
ค่ะค่ะ
นะครับ
ประหยัดค่ะ
ปกติเขาจะใช้สิบถัง
ค่ะ
ต่อหนึ่งไร่นะครับนาหวานใช่ไหมครับ
สิบโลครับครับ ครับ
แต่วันนี้หกถัง
ค่ะ
แล้วจะเอาเกวียนกว่าไหมนี่
ก็คาดว่าน่าจะได้เกียนกว่าค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับ มันเป็นสิ่งใหม่เป็นมิติใหม่เลย
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาต้องดูแลอะไรไหมครับ
ก็ต้องฉีดยาฆ่าแมลงอะค่ะ
แล้วเราเราได้ฉีดไหมเที่ยวนี้
ที่ ไม่ได้ฉีดเลยค่ะ
ไม่ได้ฉีด
อืม แล้วคิดยังไงถึงไม่ฉีด
อืม
ก็คือว่าเอาไว้ทานเองอะค่ะเอาไว้กินกัน
อ๋
อ๋อ
ในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ
เป็นข้าวปลอดสารพิษ
ข้าวปลอดสารข้าวปลอด
ค่ะ
โอ
สาร
เอาไว้กินเอง้จ้ะ
นะครับ
คิดว่าเหลือเหลือเหลือจากแมงนี่ก็จะเป็นของเรา
ใช่
ใช่ใช่ไหมฮะ
แต่พอดี
จ้ะ
ให้ให้แมลงมันชิมก่อน
พอดี ครับ
จ้ะ
แต่วันนี้มันชิมไหมแมลง
เอ่อ
ไม่ชิมค่ะ
ไม่ชิมเลย
ไม่ชิมเลย
หนูยังไม่กินเลยค่ะ
เออ
เน่าหนูยังไม่กินเลยครับ
แล้วโอ้โหมหัศจรรย์มากนะครับเนี่ยโอ้โ
โอ้ยมหัศจรรย์จริงๆ
จ้ะ
หสุดสุดสุดยอดจริง
ท่านผู้ชมครับ เรียนท่านผู้ชมตรงๆนะครับ แล้วจริงๆเลยทำไมเขาถึงไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ
ๆ ครับ
ถ้าเป็นข้าวอินทรีย์เนี่ยนะครับ อย่างระบบใบเขาพี่เคยสังเกตไหมครับ มันจะมีขนเล็กๆขึ้นนะครับ
ค่ะ
เวลาเราลูดปุ๊ดนี่คัน
ครับทัน
มันจะคันมือ
ครับ
ทีนี้แมลงก็เช่นเดียวกันครับ พอข้าวมันตั้งต้นได้ ความสมบูรณ์เกิดขึ้น
ครับ
เป็นธรรมชาตินะครับ แมลงก็ไม่กล้าเข้า
จ้ะ
ครับ นั่นคือหลักการธรรมชาติเลย เพราะความแกร่งของใบ
คือ
ลำต้นแข็งแรงนะครับ ใบมันก็สามารถป้องกันตัวเองได้
ค่ะ
แล้วแมลงก็ไม่กวน
คือลักษณะมีภูมิคุ้มกันใช่ไหมครับ
แม้ครับ ใช่ครับ มีภูมิคุ้มกันอยู่ในนั้น แล้วพิยุทธสังเกตไหมครับ
ครับ
เป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ แล้วช่วงนี้ช่วงอันตรายเลยนะครับ
ค่ะ
ช่วง
ถ้าข้าวป้องกันตัวเองไม่ได้ยิ่งอยู่ใกล้ป่าแบบนี้ แมงแคง
จ้ะ
แมงแคงลง
ครับ
นะครับ
มีมีอยู่แปลงหนึงที่ที่เราผ่านมาครับ
ครับใช่ใช่ นั่นแหละครับ
อันนั้นเขาฉีดยาตลอดเลยนะแต่
ครับ
อ๋อ
แต่
เอาไม่อยู่
ทั้งหมดเลยแบบใบไหม้เหลือง
ครับ ใช่ครับ
เหี่ยวหมดเลย
ครับ นั่นแหละพืชไม่มีภูมิคุ้มกันตัวเอง
ครับครับ
แต่วันนี้รวงข้าวดาวเกษตรเราพิสูจน์ให้เห็นครับ
ค่ะ
สารปรับปรุงดินลงไปปุ๊บนะครับ จุลินทรีย์เกิด
ค่ะ
ตัวจุลินทรีย์จะเป็นตัวกลไกที่ควบคุมระบบรากครับพี่
ครับ
แล้วเราก็เห็นสภาพนี้ครับ ข้าวอย่างนี้ไม่มีล้ม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีล้ม
แต่มาเกี่ยวสามปีล้มตลอดเลยนะคะเพราะ
นะครับ ล้มตลอด
อ๋
ว่าเรามาช่วย
เห็นไหมครับ
อ
เจ้าของเขาเกี่ยวอะค่ะ
นั่นคือระบบราก
อืม
ใช่ค่ะ
ปกติก็ใช้ปุ๋ยเคมีเป็นหลัก
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับ วันนี้รวงข้าวดาวเกษตรเราพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า การใส่สารปรับปรุงดินลงไปครับ จุลินทรีย์ฟื้น
ค่ะ
พอจุลินทรีย์ฟื้นระบบรากก็เดินได้ดี
ค่ะ
หาอาหารได้ดี
ค่ะ
แล้วเห็นไหมครับ แต่กอใหญ่กว่าเดิม
ใช่ค่ะ
นะ
คือแบบเต็มกำมือเลยอะค่ะ
ใช่ครับนั่นแหละครับ
อืม
พอระบบรากสมบูรณ์แข็งแรง มันก็ส่งผลให้ยึดเกาะดินไม่ได้
ครับ
แล้วดูดอาหารมาเลี้ยงอย่างสม่ำเสมอนะครับ ผลที่ออกก็คือรวงแบบนี้
ใช่ค่ะ
รวงใหญ่ข้าวหนัก
ค่ะ
แล้วไม่ล้ม
ไม่ล้มเลยค่ะ
นี่แหละครับ คือเหตุและผลอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับ วันนี้การเพาะปลูกต่างๆ ที่เราพึ่งสารเคมีมาตลอดเวลาทำให้ดินเราเสื่อมสภาพ นะครับจุลินทรีย์ไม่มี
ค่ะ
สังเกตดูจากนาเขา เดี๋ยวรอบต่อไปมันก็จะหล่ม
ค่ะ
ดินมันก็จะนิ่มลง
ค่ะ
แล้วที่สำคัญ มีคนทำงานให้ด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่คนนะครับไส้เดือนทำงานให้ นะครับ ในดินนะครับ
ครับไส้เดือนก็จะเกิด
ใช่ครับเกิดครับ
ค่ะ
ครับครับ
อย่างนี้ รับประกันได้เลยครับ เปลี่ยนกว่าแน่ๆ
ค่ะ
ครับ มิตินี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับ ในเมืองไทย แต่วันนี้เกิดขึ้นสำหรับคุณพี่ทั้งสองแล้วครับ
ค่ะ
หาโจทย์ทางด้านการเกษตรเจอแล้ว
ค่ะ
เพราะตลอดเวลาที่เราทำการเกษตรมา โจทย์เราไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
ใช่ไหมฮะเราก็พึ่งแต่เคมีเคมีนะครับ
ใช่ค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็นึกถึงเคมี แต่วันนี้ พี่นึกถึงอะไรครับ
นึกถึง รวงข้าวดาวเกษตรเหรอคะพี่
ใช่ครับ นี่แหละครับคือ ถ้าเกษตรอินทรีย์คำตอบสุดท้าย คือรวงข้าวดาวเกษตรเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผู้ใหญ่ครับ
ครับผม
สิ่งที่เราภาคภูมิใจนะครับ ก็คือวันที่เรามาพบกับเกษตรกรแล้วเขาสำเร็จใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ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 
เรื่องการค้าขายมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ใช่ครับครับ
มันเป็นผลผลพอได้เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
แต่ว่าหัวจิตหัวใจที่เรายอมเหนื่อยยากและเดินทางไกลก็เพื่อความสำเร็จของเกษตรกรนะครับ
อย่า
ที่ที่วันนี้ในประเทศเรา
อย่า ครับครับ ครับ
นะครับ เกษตรกรเองเหนื่อยยากแต่ก็ไม่สำเร็จ
ค่ะ
นะครับ วันนี้ ผมก็อยากให้พิยุทธ ครับ แล้วก็คุณพี่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็รวมทั้งพี่แดงด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ คือช่วยถ่ายทอดให้เกษตรกร นำพาเขาไปสู่ความสำเร็จในอาชีพเดิมที่เขาทำอยู่นะครับ
ครับ
เพื่อเป็นนิมิตหมายใหม่ ทางด้านเกษตรอินทรีย์ ผม
ครับผม
มั่นใจนักหนานะครับว่า ศักยภาพอย่างผู้ใหญ่ยงยุทธนะครับ หรือพี่ยุทธของเราเนี่ย สามารถที่จะนำพาเกษตรกรไปสู่การเกษตรแบบออร์แกนิก และปลอดสารเคมีได้ ใช่ไหมครับคุณพี่ครับ
ครับ ใช่ครับ
คุณพี่ครับลองฝากท่านผู้ชมเกษตรกรผู้ทำนาหน่อยครับ
ครับ
ว่าวันนี้ทางรอดของเขาคืออะไรครับ
ครับก็ก็ข้ออยากฝากนะครับอ่าอ่าเกษตรกรนะครับที่ที่ทำทำข้าวนะครับก็ก็ขอให้ท่านอ่าพิจารณาปุ๋ยตัวนี้ดูนะครับเพราะว่าดีขนาดไหนนะครับคือคนคนนี้นะครับเกษตรกรท่านนี้นะครับคือคุณศรีวรางเนี่ยอ่าแกไม่ได้ซื้อมานะครับแกได้ของฟรีมานะครับอ่าตัวนี้นะครับแกก็ไม่ได้ตั้งใจไม่อยากใช้แล้วครับแต่ทีนี้โจทย์ตอบมาแล้วครับมันมันมันได้คำตอบแล้วว่าพอใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วแล้วทุกปีที่ที่ใช้คือจะเป็นจะเป็นเคมีนะครับไอ้เคมีที่ใช้เนี่ยข้าวจะล้มครับข้าวจะล้มแล้วก็ไม่ได้ข้าวครับจมดินจมน้ำหมดครับแต่ปีนี้ข้าวไม่ล้มครับเพราะใช้ตัวนี้แล้วใช้แค่กระสอบเดียวนะครับก็อยากฝากเกษตรกรที่ทำทำข้าวนะครับก็ขอให้ให้ให้ใช้นะครับใช้ปุ๋ยปรับสภาพดินตัวนี้นะครับผมรับรองครับแล้วก็การันตีได้ครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับทางทางพี่ศรีวรางครับ ยืนยันกับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ ว่าวันนี้ความสำเร็จที่เกิดขึ้น ฟุกหรือฝีมือ
ก็ทั้งสองอย่างอะค่ะ
ครับฝาก
ทั้งฟุกแล้วก็ฝีมือนะคะ
ครับครับ
คือว่าปุ๋ยสารปรับปรุงดินเนี่ยค่ะ ดีทั้งดินและก็ดีทั้งเรานะคะ
ครับ
เพราะว่าเราได้ข้าวเยอะขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วก็ดินก็สมบูรณ์ขึ้น
ครับ
อย่างนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ทานก็ปลอดภัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สุขภาพพืชดี
เพราะว่า
อืมครับ
สุขภาพคนที่ทานก็
ผ้า
ครับ
ปลอดสารพิษ
คือ
ครับ
ข้าวเราไม่มีสารเคมีใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
เราก็ปลอดภัยกับตัวเอง
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ และคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วแปลงนี้คิดว่าจะขายไหมพี่
ก็คงจะไม่ขายอะ
อ๋อเก็บไว้ทานเอง
แต่ก็มีคนสั่งแล้วนะคะ ยังไม่ทันได้เกี่ยว
อ๋อ
อ๋อ
เลยค่ะ
อ๋อสั่งไปทำอะไรครับ
เขาจะไปทำพันธุ์นะคะเพราะว่าเขา
นั่นนะครับท่านท่านผู้ชม
อ๋อ ครับครับ
เขาไม่ได้สั่งไปกินครับ
ค่ะ
แต่พอเห็นข้าวปุ๊บอยากเอาไปทำพันธุ์
เม็ดใสแก่งใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะว่าเขามาช่วยกันหาบถั่วค่ะ
ใช่ครับ
พอเจอข้าวเราเขาบอกว่า
โอ้นี่แหละครับ
ขอจองสัก
ครับครับครับ
ห้าสิบถังอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
อืมตรงกับเพลงเลยครับนาดีๆก็ต้องเขาปลูกพันธุ์ดี
เราก็ ค่ะ
นี่แหละครับ
<chuckles>
ท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับก็อยากเรียนท่านผู้ชมทั่วประเทศครับสิ่งใดก็แล้วแต่ครับที่เกิดบนผืนแผ่นดินถ้าดินไม่อุดมสมบูรณ์ท่านก็อย่าหวังว่าจะได้ผลผลิตที่สมบูรณ์นะครับก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วฝากรวงข้าวดาวเกษตรไว้ในอ้อมใจของเกษตรกรทุกท่านด้วยครับก็ลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับก็ขออนุญาตถามอ่าคุณศรีวรางหน่อยนะครับว่าอ่าทำไมแปลงแปลงนาของของคุณศรีวรางทำไมหญ้ารกจังเลยครับ
ดีค่ะ อ๋อ คือเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าวัชพืชนะคะ
คือต้องการให้ปลอดสารพิษจริงๆครับอ๋อ
ใช่ค่ะ คือหญ้ารกไม่เป็นไรค่ะ ต้องการปริมาณข้าวอย่างเดียวค่ะพี่
อ๋อแล้วแล้วแล้วทำไมต้นเตี้ยต้นต้นไม่สูงเลยครับ
อ๋อ ตรงนี้ก็คือว่าหว่านมาบนโคกนะคะมันไม่ได้ลงน้ำอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะขนาดนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าภูมิใจที่รวงนะคะ
ครับ รวงรวงเยอะมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำหนักเขาดีอะค่ะ
ผมผมลองนับเลยครับได้ประมาณ ตกสองร้อยห้าสิบเมตรครับ เกี่ยววันไหนครับเนี่ย
ประมาณวันที่ห้าธันวาเนี้ยค่ะ
ห้าธันวาที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับแล้วแล้วผลผลิตอ่าได้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ น่าจะอยู่ที่ร้อยถังได้ไหมคะค่ะ
ร้อยถังใช่ไหมครับครับนี่ค่าประมาณนะครับ
คาดคาดว่านะคะ
แต่ยังไงผมคาดว่าผมว่าน่าจะได้กว่านะครับ
ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวจะรอดูวันที่ห้าอีกทีนะครับ
Oh,
<laughs>
oh, lo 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 de do, you ni la de do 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 do, you la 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 le oh do do, am ba le di do de do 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 do.